กะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทางทุกหม่องสบอนเนาะ ผู้สองสองสจากคือกาพี่น้อง
อืม
มื้อนี้เฮามาจอบหมอบ้านนอกคือเนาะเฮาขึ้นมาเยมาจอบพี่น้องว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะเอาขึ้นมาเยี่ยม
สบายดีพี่น้อง สาวจ่อยมาเล่นน้ำพี่น้องมาจอบ
แม่นเฮาบ่
มาก็มาแต่ผ่าตัดพี่น้อง
เฮาบ่ บ่ได้ไปนำเนาะ
ไปนำมาเจอ
สาวจ่อยบ่ได้ไปน้ำมันไปติดธุระ
หาเป็นพลังใจให้อยู่เฮือนก็ได้เนาะบ่เป็นหยังติ
กินข้าวแล้วพี่น้อง
ร้อย สวัสดีปะลุงกันแล้ว แล้ว
สบายดีล่ะ
เห็นอยู่ทางก่อนไปส่งแล้ว
ยังยังอ่าสวัสดีสวัสดีปะลุงเอ้ยเอ
สบายดีป่ะลูก
สบายดีลูกละ
้ อายกล้องพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เร็วๆสวัสดีปะลุงเอ้ย
มันเพิ่นอา
เดี๋ยวเรียกผมเรียกว่าก็
เร็วๆน่าแต่หัวพี่น้องเอ้ยมันจึงแขว
เพิ่นอา
อืมสวัสดีปะลุงเอ้ย เร็ว
แกงปลานี่
สบายดีป่ะลูกไหมล่ะกินข้าวกับแกง
แกงปลาคอ
เกมปลา
ปลาพี่น้อง
ซื้อมาแต่อันคนแรกทาง พายใช้ทางมาซื้อ
แกงปลาพี่น้องมานะน้ำหนึ่งแล้ว
อืม
มานั่นก็ซื้อเฮาก็ซื้อแต่ก็เราก็ซื้อ
อืม
อันนี้
ปลาเออสวัสดีปะลุงเอ้ย
อ่าบายดี
สบายอยู่ไกลฮะ
สบายดีไกลเนี่ย
ฮะ
แกงปลาใส่
นี่แต่มันหนักและขาคอขึ้นมันก็หนัก
อืม
รู้สึกแต่อยากนอนมันมันหลิดยายามึนนะ
เจียว แมงดา บริตยามึนเพิ่นเด้อีหยังอันนี้
บ่ บ่ บ่ผิดยาเนาะ
มันหมดเขากลม
เออเออ
สบายดีคนเดียว
ป้าจอยบ่ได้ไปนำมื้อนี้
มันหลิดยา
แม่ทำบ่ได้ไปนะ
คาเวียเพิ่นเมื่อยเพิ่นไปบ้านเพิ่นเมื่อย
อืมเมื่อยครับ
เผากินข้าวแรง
เมื่อยโอ้ยทางเป็นขุมเนาะแต่ขี่รถจักรกันนะ
ไปมันนี่ก็ไปทางนั้นแล้วทางมันมันทางมา
อ้าลูกสาวข่อยมาพี่น้องมาแล้วพุ่น
สาวมานะ
อยู่สาวมันนั่น
พุ่นพี่น้อง
สาวมาได้ค่ะ
เพื่อนโอ้ยเนาะ
ทางใหม่วะ
ป่อแล้วจะหลักมา
ลูกสาวไปมานำ
เออเฮ้ยนะ
อืมสบายดีเลยสบายดีสบายดีเลยลูก
เออ
สบายดี
เดี๋ยวกินมาเอ้ย
มาไล่มากินแม่
ไม่เปียกเอาเราเลยเดี๋ยวพี่เอา
กินข้าวแล้วจังอ่ะ
เรียบร้อยแกะทำไม
ได้แล้ว
แกงมาอีกแล้วจะจ่อยกินข้าว
แกะทำไม
แกงใหม่พี่น้องเอ้ยมันจะเป็นร่วงแล้ว
แกะทำไมพี่น้อง
อืม
อืมจ้า
อาหารครับ
จ้า
ถ้าจ่อยคนเรากินแล้วมันถึงกินแต่แกงทำไม
ผมพูดมามาก
แม่น คือมันมาจอบพี่น้องเอ้ยเนาะห้ามบดไปหักมันหักมันมาจอบ
อืมอืมขอบใจพี่น้องขอบใจท่าจ่อย
จ่อยมันมาจ่อนะมาหลินน้ำ เป็นห่วงนะบ่ไปแต่
จ่อยมาเยี่ยม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องติดตามช่องสจ่อยคือกัน
ถ้าจ่อยกันเลย ข้างล่างเพนระบบเพนอ่ะเพนแหละ
ยัง มาว่าจากมื้อถึงสิเช้า
ไปเจ็บแต่มือจังตัด
ถามว่าซิบมือไปแล้วกันสตาร์ทมาเยี่ยม
สลิปปลาลงไว้
ซีมือจังตัดไม้หนีบได้
เอออืม
ยิ้มไปละ
อืม
อ่ะอ่ะ
เมื่อยไปถ่ายแต่เช้า
อืม
จนขับป่าดกับสามโมง
แช่เนาะแช่ฮับปลากายไม่สิเมื่อท่า
ไปหอดตั้งแต่สิบโมงไปหอดหมอ
ปลาตะ
ไปในเพิ่นข้าวี่อ่ะ
อืม
ข้าวี่เพิ่นให้รอตอนบ่าย
โอ้พี่น้อง
รอตอนบ่ายแล้วแหละมาตอนบ่ายโมงมารอเพิ่น
อืม
เพิ่นกระพาเขาเจ้าก่อน
ถ่ายจนสามโมง
ผ่ามันคนลายคนผ่าน่ะก็เลยเป็นสามโมง
เออคนลายวะ
หลาย
รอคิวเนาะ
คนลาย แม่รอคิวอันล่ะ
เอาคิวก่อน
อืม
จุ๊บล่ะจุ๊บ
รอคิวพี่น้องเอ้ย
ก็เลยซ่าก็เลยมาคำ
กลัวตะกับแตนอันนี้พี่น้อง
แม่น
หมอน่ะกินกับข้าวได้ อันนี้ไข่พะโล้บ่ ต้มไข่พะโล้เนาะ
ฮอดเนาะ
ฮะ
ว่า
เอา
อ่อนอยู่โรงพยาบาลกับมุดมัดอู้ยมุดมัดตัวเองผู้สุดปากที่ครับ
ใจหายใจวิวบ่
ใจหายใจขว่ำใจขว่ำใจหา
อืม
ในข่าวในของห้องพากาบ่ เต้นออกเต้นเขาบ่
สั่นๆเส้นๆ
อืม
เขาตอนนี้ไม่กัน
นั่นน่ะ
ไปถ่ายตอนเราเห็ดกินโลด
จ๊ะเออ
ตอนเขาเห็ดเขาก็บ่ต้องถ่ายเอา
แม่น
ตอนเราเห็ดแบบว่าเขากลัวเลยนะ
แกงปลาพะนะเออ
แกงปลาขอบเนาะ
แม่น
มาขอซื้อมา
มันสินาย
ปลาแซลมอนเนาะ
เอาแซลมอนบ่
สวัสดีปลาลุงเอาไว้
แกงปลาแซลมอน
คือบ่นอนวะฮึ เบิดมื้อเขาเอาเพิ่นเบิดมื้อ
เก้าโมง มันก็เอาไปเบิดมือ
บ่มีหายเลยพี่น้องเอ้ย
บ่หายแล้ว
อืม
น้อยๆนี่บ่มีหายเบิดมื้อ
ป้าไว้ลูกอะไร
ไผไปไผก็ได้พี่น้องเอ้ยไผไปไผก็เอาได้คือกัน
อืมป้าได้
แม่น
ปลาทำไมก็ดู
มื้อเนาะ
เอา
รู้สึกปวดข้าเดินไปป้า
มันนอนได้มันได้ไหม
อืม
ข้านี่เดินไปประมาณสามโลแบบหนักในหัวหน่อยเนาะ
มันดังมันเสียออกยังมันดัง
อืม
เอาลูกเอา
ว่าพระผ่ามันสิบ่ปลงบ่ได้นะ
จังหวะนี้ได้พังมึง
ชื่อนะ
พังมึงแล้ว
อืมบ่ผ่าผ่าผ่านี่แหละ บ่
พังต่อไป
ผ่าเบิ่งเนาะ
รอเบิ่งพังรอเบิ่ง
อืมพังรายการ
ผ่าเบิ่ง
ไล่เดือนเลย
ต่อไป
คันมันคันมันหักก็ดีคือกันพี่น้อง
อืมเพราะมันเท่าเลยแต่ดี
มันโป่งขึ้นมาแล้วก็เศร้าเลยก็ดีคือกันแต่ว่า
แม่นเนาะเราก็บ่อยากบ่ให้มันเป็นดอกพี่น้องเนาะเฮ็ดได้เออมันเป็นมาเนาะ
เงินนั่นแหละ
เราก็บ่ให้บ่ให้มันเป็นคือกันพี่น้อง
อืม
ไผก็บ่อยากเป็นคือกันน่ะพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ยากนะ
วาย
ความเจ็บความปวด
วาย ไผก็บ่อยากเป็นคือกันน่ะพี่น้อง
เอาไม่เหรอ
ยากมันก็ยากนะ
แม่น
น่ะ ตั้งหลัง
คือข่าวของปลากัน
อืม
ตื่นเต้น ประมาณตื่นเต้น
แต่มันยังบ่
ถ้าไม่งั้นมันยากเลย
มา
<coughs> เห็นยังกับถือมา
มื้ออื่นสิไป มื้ออื่นสิไปโรงหมอได้อยู่มื้อนี้
จ้าฟังมึง
มื้อไส วะ
มื่นมาสิพักผ่อนอยู่เพื่อนว่ะ
เออ
ฟังเบิ่งบ่
อืมฟังมึง
พาเบิ่งว่าพาเบิ่งอากาศเจ้าของอะเนาะ
อืมก็มาอาการ
ฟัง
พี่น้อง
ตัวเอง
อาการของเจ้าเอง
แม่น
จะเป็นมากกันอยู่ดีไม่แห้งกลับไปได้โรยโรยโรยว่ะโรย
เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลกับเขาโรงหมอกับเขาอันวัคซีนมาเด้
เออ เออเออคือแม่นน่ะ
มาฉีดบ้านนั่นนะก่อน
เออ
ที่สว่างก่อน
เข็มนะเข็มหนึ่งวันนี้นะ
เข็มหนึ่งและซิโนฟาร์มเข็มหนึ่ง ซักแต่ละบ้านแต่ละบ้านก่อนนะ
อืม
สะออนกระเป๋านั่นถึงในซักได้เนาะ มานั่นแล้วก็จะซักได้เหรอ
นะ เออยามหอนบ้านเขาก่อนเลยครับ เอาสิ
อะซักบ้านเราบ่ได้ติ
ซักเป็นบ้านเนี่ย
เขาซักเป็นบ้านมาบัดนี้
ซักบ้านก่อน
เออ
ซักมาได้ก่อน
สมมติเริ่มจากที่สว่างกับซีวิไลหรือว่าน้ำมูกอย่างสินะ
อืม
อืมเขตบ้านใกล้ๆกับไว้น้ำลัง
อืม
เดี๋ยวซักใกล้ก่อนบ่
น้ำลังก่อน อืม
เอาไปลูกว่าไป
หาหาหาซักบ้านใกล้ก่อนเนาะ
ดื้อแท้
เอาเลยบอกกินบ่ลูก
เอามือก็ได้พี่น้องเอ้ยเขาเอานะบ่มีหายเลย
แต่นี่มันคิดว่าเป็น ขวาแล้ว
บ่มีมีก็
เหมือนมันละลายเนาะ
เออ
หืมเขาฮุบไปแล้วมันค่ำได้มาตลาดกัน
โอ้ช่างแม่งไหม้เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ทำไมลาที่เป็นหนังตรง
เออคันมันตอมหน้าตอมหน้ากล้องเลยเจ้า
เอาจ่อยมานั่ง มานั่งเบิ่งกิ๊กขาวมัน
เขาจอยผมข่าว
เออถ้าเธอเอาแล้ว
น่าเออเก่งอันนี้
สวัสดีพี่น้องนะ
เก่งอันนี้อ้าเก่ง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 
สวัสดีพี่น้อง
มาไหว้เนาะคราวเดียว
เขาพาเขาสั่งโม่ค่ะ
เออ
สั่งนาทีค่ะ ประมาณสี่สิบนาที
หูรูมันใหญ่โพดหู
วันคอยเข้าไป สิบนาทีนอนอยู่หันนอนรออยู่หัน
อืม
อืม
เอาอ่ะโอเคอ่ะ
วันสิบปลายนอนรออยู่เนาะ
ไปเลย
นั่งได้เต็มรถบ่
พอดี
พอดีบอกสะออนบอกนั่นห้าวแล้วก็เจกับเรา
อืม แซ่บไปก็สิยัดกันพี่น้อง
นางนอก
นั่งนอกสบายชมบรรยากาศ
ว้า
บ่แต่ว่าเรานั่งในก็เป็นจั่งใดเปิดแอร์เนาะ
อืม
หัวหัวเราว่า
เจเจกับเราไปวันนี้นะเมา
ฮะ ไผ
เอกลักษณ์เมาโหลด
เจกับเราเมาวันนี้
โอ้ย
มันสภาพเลย
อืม
หมดสภาพเรา
บ่พี่น้องตัวขี้เราซักยามันอยากหามอยากวินหัวเนาะ ถ้าซักยาคายแน่
ไปเขาเลยเจอกันเราก็บอกนั่นพักกันน้อย
คือมันเป็นนอนใช้ไปไหนของของปากคือเห็น
อืม
มันเป็นนอนแล้วค่ะ
อ่ะตอนนี้ตัวถ่ายจะถ่ายอะไรเนี่ย
จะ
แล้วตอนของมันของปากก็เป็นเกี่ยวกับเราตอนนั้น
เอาเนาะ
อืม
จะพักก่อน
โอ้ช่างมันมาเองเด้
ฮะ
ยังใหม่ตกใส่หัวบ่
พอตอมหน้ากล้องบับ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 อยู่
น้องแม่ อ่า
เรียนเห็นหนักก่อนนะบ่
อืม
เออหลับบ่บ่โอ้
เจ็บแต่หัวเนี่ยยิ่งยักยิ่งยัก
อืมหัวหัก
อ่าจะบดจะบดยามือเข่งอยู่
คอหัก หักเบิดยามึนเนาะพี่น้อง
เข่งอยู่
มันเก่งบ่
ถึงแล้ว
เข่งบ่
น้องมึนครับที่ในหัวเนี่ยต้องซามที่
มาแม่นะเอ๊ะมา อยากได้บ่วงมาแม่อันบ่วงให้ลูกหลาน
เออ
ได้บ่วง
แล้วเราสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มันก็
เดี๋ยวลังเลยไปทางล่างเลยจ่อย
มันก็บ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ยส่ำบ่มือเนาะ
ทำเรื่องไข่อยู่แล้ว
เออ
เออ
อามันสิมันสิหุ่มให้อยู่นี่นะพี่น้อง
ว่าจะหอม
เค็มหาเค็มมันนี่อันนี้หาเค็มเลย
อันนี้หาแค่น่ะ
หาเค็มเนี่ยเขาหนับตามไม้มีพันดิ
นะพี่น้องอืม
เอาใจใส่มอยเด้อพี่น้อง เอาใจใส่มอยครับ
แม่น
ให้หมอเศร้าไปไป
ใช่ไหมแห่หาตัดออกบ่ได้ใดแกะออกบ่
เนี่ยตัดออกนะ
สิบมือเขาตัดมันหยิบออก
เออ
ตัดออก
อืมพี่น้อง ฮ้อนเด้น้ำก็บ่ได้อาบมันมันเยี่ยมเพิ่นพี่น้อง
เอามาให้อาบ
ผ่ามาบะ
แม่คิดว่าสิอาบน้ำแล้วสิมาบ่
ลง
จ่อยก็
ว่า
ลงวัดเลยลงไปเห็ดกินบ่
เป็นห่วงพี่น้อง
มาเฮ็ดกินวัด
จ่อยเป็นห่วงไม่ได้ไม่ออกมาเลย
อืม
มันจะห้องปลาแต่กินข้าวแซ่บพี่น้องมัน
อืม
เมื่อกี้ได้ค่ะ
กินข้าวแซ่บแล้วพี่น้องตะกี้กับย่างเลยกินเนาะ
กินเจ็บเก้า
ย้านบ่
ปลาเนี่ยแซ่บแล้วบัดนี้
คือบ่ถ่ายเอาตอนนอนปาดน่ะ
เขาบอกให้เขา
อ้าว
อ้าว
ในห้องเขาเดินเขาห้องเขา
มอน มอนมันบอกให้เขาน้ำ
อืม
เออ
ได้
อะขอขอถ่ายเนาะก็ว่า
บ่ได้
ห้องเขาขาเสื้ออย่างนี้
ไปแล้ว
เขาขายเครื่องเขาบอกให้คนถือสิเขาเลย
อืม
ในกับตัวมีปัญญาเข้าไปกับแล้ว
เขาก็บอกว่า เดือนนี้ผมพญามันเห็นระบาดหลาย
เอาวะ
อืมแม่ เดี๋ยวโควิดโคหยังเนาะหลายมั่วกันเนาะ
แม่ เจ้าเห็นยังวันหวัด
เออเพิ่นน่ะรู้เนาะเอ้ย
มือ
เฮ็ดยังแน่นลงวัดมื้อนี้กินข้าวกับน้ำ
กินต้ม แกงไก่พี่น้องแกงไก่ใส่ปี
เอา
แซ่บ
อืม
ไก่ตัวของคนหลายบ่
คนหลายอยู่ จะมีคนพร้อมเพรียงกันสิแล้วบ่ดีดอก
อ๋อเฮ็ดยังแต่ละมื้อน่ะ
มันมันมันกับถ้ามันบ่เป็นเนี่ยมันจะต้องเห็ดกินนะลูกอ่ะ
เออเฮ็ดกินแล้วก็จับนั่นจับนี่เนาะจับไม้จับหยังต่อแล้ว
เอาดู
อืม
ทาสีให้ทาสีไม้
ค่าชีวิตบ่
อ๋อ
อืม เวียกหลายนะก็เวียกหลายพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ลงจากมื้อเขาก็
อันนั้นอันนี้อยู่
แฮงบ่ได้ลง
ฮะ
เนี่ยเรียกร้ายบ่อันบ่
ข่อยก็แฮงบ่ได้ลงโควิดมาอีกเป็นไงเด้
แม่น
เรียกร้าย
หมอก็เวียกหลายพี่น้องเอ้ยฮักบ่ตีเนาะ
เรียกหลายเบียดลวงแน่ฉันอยาก
ก็ฉีด
อืม
เรียกบ้านการเมือง
วัคซีนอยู่เพิ่มมือฉีดวัคซีนเท่านั้น
อืม
สิขอพักทางนั้นก่อน
อืม
เนาะ
จะผักหรือเปล่า
พักแล้ว
คนหลานให้ผักหรือเปล่า
อืม
บอกกันแล้วว่า
ขอพัก ถ้าลงพักลงได้มันก็บ่เปลี่ยนยามนะครับ
อ้าว
นางมาให้ถามเขาฉีดยาบ่รู้ว่าฉีด
ทำยามา
ยาไอ้ดวงคือเอามาเนี่ย
อืม
เอาลูกอ่ะขอ
กินข้าวตั๊กแตนพี่น้องข้าวกับตั๊กแตน
ตั๊กแตน หมอหิวข้าวพี่น้องมาแต่เนาะมาแต่ห้อง
ง่ายๆพี่น้อง
เอาเขากินข้าวช่องเสือมึงเอา
ผ่าตัด อืมเจาะเทื่อเดียว
ข้าวเช้าข้าวเช้าไปกินเลย
อ่า ไปมื้อคือกันแล้วไปไปมื้อเนาะ
<laughs> ไม่ได้เนี่ยแต่ว่า
อือฮึไปมื้อก็มื้อแล้วข้าวเช้าบ่ได้กินนะ
ไปนะ
อาไปกับเจ้ามื้อเด้
โอ้
ข้าวข้าวเช้าจะเป็นไข่เป็นข้าวเที่ยงพี่น้องถึงได้กิน
มันซื้อยาไปเขาบ่ซื้อคือนาย
ไปไส
บ่แซ่บจะไปซื้อคือนาย
นางลอยเอ้ย
แล้วมาเอาน้ำอะไร
ลอยเอ้ย
เออ
ลอย
ว่ากับบ่
ลอย มาใครเอาแม่
ลอยมาน้องหน่อยลูก
อยู่พี่น้องเออเออ
เรียกของของเลย
ตุ๊กตา <laughs> เออ เออเอ้ย
มันจะลงตะคลิปกันไหมอ่ะ
เอ้ย สองสามสี่คลิป
อ่า
กะปีวะน่ะ
หืม
เดี๋ยว
เจ้าอ่าเจ้าบ้องเจ้าบ้อง
เดี๋ยวแมงดา
เจ๊ก็ อีเจ๊แกเราเอาไปให้ในย่างในตู้เย็นน่ะสักแซ่
กินบ่
บ กินสองคำก็ยา
บ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่
ไปคือแซ่บแล้ว
คือว่าคือว่าให้อันมันทำท่ากินผมมากินเจียวปลาแดกเฮ้ย
อืม
ยายแล้วมากินเจียวปลาแดกคือเหมือนเรากินเบอร์
แม่
เวลาเจ้าปลาคอใหม่ผลเนาะ
ลาเลยพี่น้องฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าฝากกดไลค์กดแชร์
แล้วประแดกเทิง
พ้อใหม่คลิปหน้าสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
ไปเลยพี่น้อง
ไปพี่น้อง
ถามหมอบ้านนอกน้ำนะพี่น้อง
อืมมาบ้านนอก